สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 9 เดือน 9 กลับมาเจอทีเด็ดติดดาวกันเช่นเคย ครั้งที่ว่าคู่ที่บ้านใจสุดจัดชุดจะเดี่ยวของมันจะมี อย่างที่ทราบครับว่าวันนี้วันเสาร์มี 2 EP นะครับ EP 1 2 คู่ EP 2 2 คู่ แต่อยู่ในยูโร 2024 รอบคัดเลือกเหมือนกันเลย เท่ากับว่าวันนี้มีทีเด็ดมาฝาก 4 คู่นั่นแหละ และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ EP 2 2 คู่ เป็นคู่ที่แข่งขันกันตอน 01:45 โคโซโวกับสวิตเซอร์แลนด์ มาซิโดเนียเหนือกับอิตาลี ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป โคโซโวกับสวิตเซอร์แลนด์แข่งขัน 01:45 สวิตเซอร์แลนด์ทีมเยือนบุกมาต่อที่ครึ่งควบลูก โคโซโวเป็นทีมอันดับที่ 4 สวิตเซอร์แลนด์เป็นทีมอันดับที่ 1 เป็นเกมในกลุ่ม I อันดับต่างกันโคโซโวมี 3 คะแนน สวิตเซอร์แลนด์มี 10 คะแนน โคโซโวลงเล่นเป็น 4 เกม ไม่ชนะเลยแต่เสมอ 3 แพ้แค่เกมเดียว ถ้ามองในฐานะบอลรอง ถือว่าน่ากลัว ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ลงเล่นไปแล้ว 4 เกมชนะ 3 เสมอ 1 มี 10 คะแนน ถ้ามองในฐานะบอลต่อก็น่ากลัวเช่นเดียวกัน นี่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีทีเด็ด ในตำแหน่งบอลต่อบอลรองแบบถูกที่ถูกทางนะ โคโซโวอยู่ในฐานะบอลรองเจ้าบ้าน นะแล้วก็เสมอบ่อยถ้าเกมนี้ไม่แพ้ท่านต่อก็ตาย แต่สวิตเซอร์แลนด์ก็แข็งแกร่ง นำเป็นทีมจ่าฝูงอยู่ ถ้าเก็บชัยชนะได้ท่านต่อก็เฮ ราคาครึ่งควบลูกบอลนอกบ้านไปต่อในบ้านก็ถือว่ามีเหตุมีผล สนุกครับเกมนี้แน่นอน อย่างไรก็ตาม ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายไม่ได้ลังเลใจอะไร เลือกอยู่กับ ทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์ปรับราคาลดลงทั้งหมด ช่องเสมอเพิ่มขึ้นทั้งหมด ช่องบ้านเพิ่มขึ้น4ไม่ขยับ1 พูเลือกสวิตเซอร์แลนด์ แฮนดิแคปในราคาครึ่งควบลูก จ่ายสวิตเซอร์แลนด์ต่ำลง5รายครบถ้วน จ่ายโคโซโวเจ้าบ้านปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน เพราะฉะนั้นทั้งพูทั้งแฮนดิแคป เลือกอยู่กับสวิตเซอร์แลนด์ครบถ้วนเหมือนกัน ในเมื่อ ชัดเจนแบบนี้ วางใส่ต่อสวิตเซอร์แลนด์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ตัวที่1ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ นะศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะ EP 2 คู่แรกอยู่สวิตเซอร์แลนด์ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป มาซิโดเนียกับอิตาลี อิตาลีบุกต่อลูกครึ่ง 2ทีมนี้อยู่ในกลุ่ม C อยู่ในกลุ่มเดียวกับอังกฤษกับยูเครน นะอังกฤษเป็นจ่าฝูงยูเครนเป็นทีมอันดับที่2อิตาลีเป็นทีมอันดับที่3มาซิโดเนียเป็นทีมอันดับที่4แต่2ทีมนี้มี3คะแนนเท่ากัน ต่างกันแค่จำนวนเกม มาซิโดเนียลงเล่นไปแล้ว3เกม ชนะ1แพ้2อิตาลีลงเล่นไปแล้ว2เกม ชนะ1แพ้1 2ทีมนี้ยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบได้ นั่นก็คือช่วงชิงตำแหน่งจากยูเครนนั่นเอง เพราะนั้นเกมนี้สำคัญมากเจอกันเองทีมใด3แต้มก็มีลุ้นมากขึ้นอย่างแน่นอนในการ ลุ้นผ่านเข้ารอบต่อไป นะหรือว่า ไล่ก่อคออังกฤษตามเข้าไปนั่นเอง นะว่ากันตามเนื้อผ้านะ ราคาวันนี้อิตาลีบุกต่อแพงทีเดียวแน่นอนครับเหนือกว่าก็จริงแต่ว่า เป็นที่ทราบกันว่าอิตาลีนี่ก็เป็นทีมที่เอาแน่นอนอะไรไม่ค่อยได้ แล้วบอลมันเรียกว่าลุ้นทั้งคู่อ่ะโอ้โหต้องบอกว่า บอลรองก็น่าลองบอลต่อก็น่าต่อนะ แต่เรามีคำตอบจากการส่องพูดูแฮนดิแคป เจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายครับปรับราคาลดลงหมดเลยในส่วนของราคาพูนะ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องอิตาลีครบถ้วนเลย ช่องเสมอกับช่องบ้านเป็นลักษณะเสียงข้างมาก4-1ปรับเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ 4-1 ปรับเพิ่มขึ้นในช่องทีมเจ้าบ้านมาซิโดเนีย เพราะฉะนั้นตัวพูอยู่กับ อิตาลี ตัวแฮนดิแคปในราคาลูกครึ่ง ปรากฏว่า วันนี้เจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจบอลรองเจ้าบ้านมาซิโดเนียเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องนี้ ในขณะที่ช่องบอลต่ออิตาลี 4-1 ปรับราคาลดลง เพราะฉะนั้นแล้วพูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้ ยังคงต้องวิ่งสู้ฟัดกับอิตาลีครับ จัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ <coughs> นะ นี่คือ2คู่ใน EP 2นะครับ ก็จัดไป อย่างที่บอก เป็นตัว10ดาวทั้งคู่นะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ <coughs> เสียงหมดแล้ว บ๊ายบาย สวัสดี